ให้มันช้ำก่อน
ให้มันจั่งแซ่บ มาลืมต้นก่อน เพราะว่ามะแก้วมังกรเฮือนเฮาบ่ได้อันใส่สารเคมีพี่น้อง
ใส่แต่ปุ๋ยนี่ ฝุ่น
ใส่แต่ฝุ่นขี้โง่ ไม่มีทำมาเก็บ เอามันเต่งกัน มันก็จะบ่อันนี้บ่
มันจะเป็นหยัง
เอ้า มันสุกแล้วได้หา สุกอยู่บ่หา ยังบ่สุกบ่
โน่นนี่ มันสุกนี่
โอเค มันมีบ่หลาย ก็ไว้กินซะก่อน ไว้ให้มันเป็นหลายๆ ก่อน จั่งได้กินเด้อพี่น้อง จั่งสิเอาไปให้พี่น้อง แบ่งให้พี่น้องกิน อันนี้ แก้วมังกรหน่วยงามๆ พี่น้อง มะเขือก็หน่วยสวยๆ ถ้ามันมีหลายกว่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ก็สิไปข่าวพี่น้องอยู่ดอก รอมันสุก มันตามันแดงกว่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ